หมูปิ้งมาเร็วจะพาไปเล่นน้ำครับ วันนี้จะพาน้องหมูปิ้งไปเล่นน้ำที่บ่อครับ อากาศร้อนๆครับช่วงเมษาสงกรานต์ครับ <laughs> หมูปิ้งมานี่ก่อน สวัสดีก่อนครับหมูปิ้ง สวัสดีเร็วหมูปิ้งหมูปิ้ง สวัสดีหนึ่งสองสามหนึ่งสองอัพจ้า <laughs> อันนี้เป็นต้นมะม่วงน้อยนะครับมะม่วงน้อยหรือว่ากินเปรี้ยวก็ได้นี่เริ่มแก่แล้วนะครับ เอาไว้ทำมะม่วงกวนเนาะ มะม่วงแผ่นครับเอาไว้ทำมะม่วงแผ่นครับมะม่วงน้อยเรามะม่วงยัดโบกครับข้าวเหนียวยัดโบกบ้านเราอะครับ เอาเม็ดออกแล้วข้าวเหนียวยัดโบกเนาะสมัยก่อนวิ่งหัวชนกันผุนเออเก็บบักม่วงหน่อย <laughs> ต้นนี้ก็ต้นใหญ่มากครับ เดี๋ยวร่วงก็ไปเก็บ เอาเก็บไปกวนเป็นมะม่วงแผ่นเนาะมะม่วงแผ่นก็จะเป็นมะม่วงน้อยไปแผ่นก็จะออกสีเหลืองๆแดงๆเข้มๆนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำตาลครับก็หวานครับเอาหวานธรรมชาติครับ อันนี้เป็นที่เก็บก้อนฟางเด้อครับ เก็บก้อนฟางไว้ให้ปศุสัตว์หรือว่าเก็บไว้ให้วัวครับ นี่ก็ประมาณหลายร้อยก้อนครับ ประมาณสองร้อยกว่าครับสองร้อยกว่าก้อนได้ครับ พอดีถึงหน้าฝนลงไร่ลงนาพอดีครับ ตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นเคยถ่ายทำหมูปิ้งอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำข้าวหอมมะลิครับชวมมาดูมะม่วงอกร่องครับ อกร่องพื้นบ้านนะครับเนี่ยมะม่วงอกร่องพื้นบ้านครับ อกร่องพื้นบ้านครับ มีแต่ลูกเต็มไปหมดนะครับ ปีนี้มะม่วงดกครับมะม่วง มะม่วงแก้วมะม่วงอกร่องมะม่วงน้อยก็เยอะครับไปหมูปิ้งร้อนแล้ว <laughs> ถึงแล้วครับลัดเอาเลยครับ น้องหมูปิ้งมาเล่นน้ำครับ จะมีสองบ่อนะครับ บ่ออีกบ่อหนึ่งบ่อนั้นจะ จะจะลึกหน่อยครับ บ่อนั้นก็ลึกหน่อย อันนี้บ่อบ่อนี้ไม่ลึกครับ ถ้าหน้าฝนก็ลึกอยู่ครับ แต่ถ้าหน้าแล้งน้ำลดลงก็จะตื้นเนาะตื้นเขินครับ บ่อนี้ก็มีปลานะครับ ปลาธรรมชาติครับ ก็ ปล่อยเก็บไว้เวลาทำไร่ทำนาก็จะมีทางขึ้นนะครับ มีทางขึ้นที่ปลาขึ้นไปวางไข่นะครับ เราเก็บไว้ให้ปลาขึ้นไปวางไข่ตามไร่ตามนาครับ ไปเล่นน้ำหมูเป้ง <laughs> น้องหมูปิ้งชอบเล่นน้ำครับ เพราะว่าสายพันธุ์ระหว่างโกลเด้นลาบราดอร์ครับ ชอบความเย็นๆฉ่ำๆครับ บางทีน้องหมูปิ้งก็ลงมาเล่นคนเดียวนะครับ ถ้าไม่ร้อนมากหรือว่าอากาศไม่ร้อนน้องเขาก็จะเดินมาเล่นคนเดียวครับ น้องหมูปิ้งเป็นสุนัขที่ชอบเล่นน้ำครับ เบิ้งครับ เบิ้งเอาโลดคุณมุดน้ำพร้อม <laughs> ชอบครับ อันนี้มีจอกแหนครับ มีแต่ว่าตกใจ <laughs> ตกใจก้านมะพร้าวครับ ก้านมะพร้าวครับ น้องคิดว่าเป็นสัตว์อะไรหรือเปล่า สงสัยครับ สงสัยนะนะ คิดว่าเป็นงูหรือมันไม่ใช่ครับ เป็นก้านมะพร้าวครับ พอไม่ใช่แล้วก็ไม่สนใจครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้ก็ชอบน้ำเนาะชอบความเย็นครับ แต่น้องหมูปิ้งผมเลี้ยงไว้ที่ทุ่งนาเนาะเอาไว้ เฝ้าวัวครับไว้เป็นเพื่อนวัว จ้าเอ๋ <laughs> มุดน้ำปูดปูดพร้อมเลยครับชอบครับ น้องหมูปิ้งตั้งแต่เอามาเลี้ยงนี่ก็ หัดว่ายน้ำครั้งเดียวครับ นอกนั้นน้องเขาจัดเองเลยครับ <laughs> พี่ๆก็น่าจะเคยเห็นเนาะครับผมทำคลิปคลิปแรกๆเนาะของน้องหมูปิ้ง ลงเล่นน้ำสบายครับไม่กลัวครับ ว่ายน้ำได้สบายครับเพราะว่าเป็น สายพันธุ์โกลเด้นลาบราดอร์เนาะ ชอบเล่นน้ำครับ ขอลงไปว่ายน้ำก็ขอให้มีอะไรติดไม้ติดมือครับ ถ้าคนไม่อยู่ก็นั่นแหละครับคุถังกระมังเสื้อผ้าน้องเอามาไว้ เล่นเสมอครับ <laughs> มาดูน้องหมูปิ้งแล้วก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องหมูปิ้งนะครับโปรดติดตามคลิปถัดไปนะครับของน้องหมูปิ้งจะพาความน่ารักน้องหมูปิ้งมาให้ชมอีกนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องหมูปิ้งด้วยนะครับติดตามน้องหมูปิ้งด้วยเด้อขอบคุณนะครับจากน้องหมูปิ้งนะครับขอบคุณ